สังเวชนียสถานแห่งที่3คือสถานที่แสดงปฐมเทศนา ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ปัจจุบันคือเมืองสารนาถหรือเมืองพาราณสี รัฐยูพี ประเทศสาธารณรัฐอินเดีย เมืองพาราณสี มีแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำสายสำคัญของอินเดีย และเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู ชาวฮินดูถือว่าการได้มาอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่ง เพราะสามารถชำระบาปได้ และเมื่อคนตายก็นำมาเผาศพณริมแม่น้ำคงคาแห่งนี้
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
จากเมืองพาราณสีมา 9 กิโล ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองสารนาถในแคว้นกาสีแล้วนะคะ สารนาถหมายถึงเมืองที่มีกวางอยู่มากมายนะคะ ฝูงเนื้อเหล่านี้ปลอดภัยเมื่อเข้ามาอยู่ในบริเวณที่พระพุทธองค์ถือศีลอยู่ เพราะว่าจะไม่ถูกทำร้ายจากผู้คนที่จะมาตามล่าพวกเขานะคะ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นป่าที่พระองค์ได้เสด็จประทับจำพรรษาในช่วงฤดูฝนแรกที่ตรัสรู้ และบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้เสด็จมาสร้างธรรมราชิกสถูปขึ้น ธรรมราชิกสถูปได้ถูกบันทึกไว้ในจดหมายเหตุของนักบวชที่ชื่อเยี่ยนจัง หรือพระถังซัมจั๋งว่ามีความงดงามและใหญ่โตสง่างามมาก จนมาถึงปลายศตวรรษที่ 7 กุมารจันทราเทวี พระมเหสีของเมืองพาราณสีได้มีการซ่อมแซมขึ้นอีกครั้ง แต่พอราชวงศ์โมกุลกรีธาทัพเข้ามา เนื่องจากไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ จึงได้รื้อและทำลายสถูปแห่งนี้จนหมดสิ้น และได้นำอิฐแต่ละก้อนนั้นไปสร้างเมืองพาราณสี พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงขึ้นครั้งแรกนั้น มีชื่อเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ผลแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก ทำให้ท่านอัญญาโกณฑัญญะ หัวหน้าของปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรม คือบรรลุเป็นพระโสดาบัน และขออุปสมบทเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ทำให้เรามีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ในโลก คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เกือบ 300 ปีต่อมา เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงหันมานับถือศาสนาพุทธ ได้เสด็จมานมัสการสถานที่แห่งนี้ พระองค์จึงได้ทรงสร้างถาวรวัตถุต่างๆไว้มากมาย เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระพุทธเจ้า ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเจ้าคันธีสถูปนะคะ ซึ่งถูกสร้างโดยสมัยราชวงศ์คุปตะค่ะ แต่ได้มีการเสื่อมสลายและผุพังตามกาลเวลา ล่วงมาจนคริสตศตวรรษที่ 5 ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมอีกครั้ง จนมาถึงสมัยจักรพรรดิอักบา พระองค์ก็ได้มาต่อเติมจนสวยงาม เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับพระราชบิดาในคราวที่หลบหนีภัยสงครามมา คนอินเดียจะเรียกสถานที่นี้ว่าฮูมายน ใกล้ๆกันนั้นก็จะมีธรรมราชิกสถูปที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ปัจจุบันเหลือเพียงฐานสถูป อยู่ไม่ห่างจากบริเวณพระมูลคันธกุฎี ซึ่งกล่าวว่าเป็นที่ที่พระพุทธองค์ทรงประทับจำพรรษาในช่วงฤดูฝนแรกหลังจากการตรัสรู้บริเวณฐานสถูปเป็นลานหินมีที่นั่งได้ประมาณ 30 คน บริเวณสถานที่ที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนานั้นได้มีการสร้างพระสถูปใหญ่ขึ้น คาดว่าน่าจะสร้างในราวพ.ศ. 1000 เป็นศิลปะแบบสมัยยุคคุปตะ แต่จากการขุดสำรวจพบว่า แผ่นอิฐด้านในพระสถูปมีอายุเก่าแก่กว่าแผ่นอิฐด้านนอก ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการสร้างต่อเติมมาภายหลัง พระสถูปองค์นี้น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็เป็นได้ พระสถูปองค์นี้ตั้งอยู่บนเนิน มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 28 เมตรครึ่ง สูง 33 เมตรครึ่ง ส่วนล่างก่อด้วยหิน มีภาพสวัสดิกะแกะสลักโดยรอบ สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ทำเป็นช่องเล็กๆ แต่ละช่องประดิษฐานพระพุทธรูปแบบต่างๆ ช่องเหล่านั้นมีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างคละกันไป ช่องใหญ่รอบองค์พระสถูปนั้นมี 8 ช่อง ซึ่งมีความหมายถึงมรรคที่มีองค์ 8 ประการ พระสถูปองค์นี้มีชื่อเรียกว่าธรรมเมฆสถูป ซึ่งหลายท่านสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าธรรมมุข หมายถึงพระธรรมจากพระโอษฐ์ ตามหลักไวยากรณ์บาลี แปลงตัวอิให้เป็นเอ สนธิกับคำว่าธรรมะ เป็นธรรมเมฆะ หมายถึงเห็นธรรม สรุปคือพระสถูปองค์นี้ เป็นตัวแทนแห่งการมองเห็นธรรมจักขุ หรือในหนึ่ง สถูปองค์นี้สร้างขึ้นแสดงถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งคณะสงฆ์รุ่นแรกและส่งไปประกาศศาสนา 61 รูป พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงสร้างเสาหินสูง 15.24 เมตร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2050 เสาหินได้หักลงมา ส่วนหัวเสาที่เป็นรูปสิงโตสี่เศียรหันหลังชนกันนั้น ได้ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ ในพิพิธภัณฑ์สารนาถ ต่อมาเมื่อรัฐบาลอินเดียได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษ ก็ได้ใช้รูปหัวสิงโตสี่เศียรเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศ มูลคันธกุฎีวิหารใหม่ สร้างโดยท่านอนาคาริกธรรมปาละ ชาวศรีลังกา ร่วมกับชาวพุทธทั่วโลก สร้างขึ้นเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินเดีย จำลองแบบมาจากพุทธคยา สร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2474 ภายในวิหารบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งขุดได้จากเมืองตักกศิลา โดยรัฐบาลอังกฤษ